กำลังร้องเพลงโทรศัพท์ก็ดังเข้ามาในมือถือเราเราก็รับเขาก็บอกว่าสวัสดีครับใช่แม่น้องแอมไหมครับผมโทรจากหน่วยกู้ภัยนะ
อื
เราก็ใจหาย
ม
เราก็บอกใช่ค่ะใช่ค่ะเขาบอกอ๋อพอดีน้องแอมรถคว่ำเราก็ใจไม่ดีละลูกรถคว่ำ
ณตอนนั้น ในสายโทรศัพท์โทรมาแล้วบอกว่า รถคว่ำมีคนตาย2 คน
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห มันเป็นประโยชน์ที่น่ากลัวมากว่าใครคือคนที่ตาย
ก็คือ ใช่เขาบอกมีคนเสีย2 คนนะแม่แต่แม่คุยกับน้องหน่อย
อ๋อ
เราก็ค่อยสบายใจว่าเออลูกเรายังคุยได้
ค่ะค่ะค่ะ
ก็คงไม่เป็นอะไรมากทางนี้เราก็ไม่กล้าบอกเพราะหนึ่งเขาเป็นโรคหัวใจ
ถือว่าสถานการณ์นี้ไหมคะที่ทำให้แบบ มีการต้องแบบทำอะไรกับครอบครัวเช่นการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอะไรต่างๆ
อ๋อก็มีค่ะมีพอดีได้ไปเจอกับชินแสเขาก็แนะนำอุ้ยนักกล้วยต้องเปลี่ยนชื่อนะถ้าไม่เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวลูกก็อาจจะเป็นอะไรไปอีกอะไรเงี้ย
เปลี่ยนชื่อลูกเหรอ
เปลี่ยนทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เปลี่ยนทุกคนเลยเหรอฮะ
คือทีแรกพี่กล้วยเนี่ยเขาเป็นคนอะไรที่ไม่เชื่ออยู่แล้วเรื่องนี้แต่เขาก็ยอมเปลี่ยนเพราะแบบเป็นห่วงลูก